สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูฟ้าสอนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราเรียนหนังสือภาษาพาทีกันไปหลายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาหาสระ กันบ้างค่ะ วันนี้คุณครูฟ้าจะสอนสระใหม่นี่ สระอัวค่ะ สระอัว เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ สระอัว ออกเสียงว่า อัว เป็นสระเสียงยาวนะคะ วางอยู่ข้างหลังพยัญชนะ สระอัวจะประกอบไปด้วย สระ สองตัว ก็คือตัวข้างบนคือไม้หันอากาศ กับไม้หันอากาศจะวางอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น แล้วก็มีตัววอแหวนประกอบด้วยนะคะ ตัววอแหวนจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เราไปดูวิธีการเขียนและวิธีการประสมสระอัวกันชัดๆ ไปเลยค่ะ เรา
อัว
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระอัว ตัว มาจาก ตอเต่า ประสม สระอัว อ่านว่า ตอ อัว ตัว วัว มาจาก วอแหวน ประสม สระอัว อ่านว่า วอ อัว วัว บัว มาจาก บอใบไม้ ประสม สระอัว อ่านว่า บอ อัว บัว
บุ้ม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  นักเรียนรู้จักวิธีการเขียนสระอัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูฟ้าจะมาสอนการประสมสระอัวโดยมีตัวสะกดค่ะ สระอัวนอกจากจะเป็นสระเสียงสั้นแล้วยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปหายไป อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยหายไป ไม้หันอากาศหายไปค่ะเมื่อมีตัวสะกดเพิ่มขึ้นมาตัวไม้หันอากาศที่อยู่ข้างบนพยัญชนะต้นจะลดรูปหายไปหมดเลย อ่าไปดูตัวอย่างกันค่ะ ภาพอะไรคะ ดอกบัวใช่ไหมคะเด็กๆสะกดคำว่าบัวพร้อมๆกันค่ะบอ อัว บัวเอาคำนี้ยังไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเป็นบอใบไม้ผสมกับสระอัวเฉยๆอ่านว่าบัวอ่าจากภาพเด็กคนนี้จะต้องไม่แปรงฟันก่อนนอนแน่ๆเลยเพราะว่าแก้มบวมแบบนี้จะต้อง เป็นยังไงคะปวดฟันอ่าจนแก้มเนี่ยบวมปูดขึ้นมาเลยคำนี้อ่านว่า บอ อัว มอ บวมอ่าถ้าเด็กๆสังเกตเห็นวอแหวนอยู่ตรงกลางมันไม่ใช่พยัญชนะนะคะวอแหวนอยู่ตรงกลางคือสระอัว บอใบไม้ พยัญชนะต้นวอแหวนคือสระอัว มอม้าคือตัวสะกดค่ะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า ไม้หันอากาศข้างบนพยัญชนะต้นใช่ไหมคะหายไปแล้วใช่แล้วค่ะไม้หันอากาศข้างบนลดรูปหายไปค่ะเมื่อมีเมื่อสระอัวไปเจอตัวสะกด สะกดคำนี้อีกครั้งค่ะบอ อัวมอ บวมอ้าวหัวใจกำลังเต้นตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆสะกดค่ะหอ อัวหัว จอ ไอ ใจ หัวใจ หอหีบสระอัว อ่านว่าหออัว หัวใช่ไหมคะไม่มีตัวสะกดไม้หันอากาศยังไม้หันอากาศวอแหวนยังอยู่ครบค่ะ ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆใช้อะไรไปลงเล่นน้ำเวลาเล่นน้ำเพื่อไม่ให้เราจมน้ำคะ ห่วงยางใช่ไหมคะสะกดพร้อมกันค่ะหออัวงอหวงหวงเอกห่วง ยอ อางอ ยางห่วงยางอ้าวสังเกตคำว่าห่วงค่ะ หอหีบเป็นพยัญชนะต้นผสมกับสระอัวแล้วมีตัวงองูเป็นตัวสะกด แล้วแถมไม้เอกไปอีกหนึ่งตัว อะไรหายไปคะไม้หันอากาศหายไปอีกแล้วค่ะเพราะอะไร เพราะสระอัวมีเจอกับตัวสะกดคือตัวงองูไม้หันอากาศก็เลย หนีหายไปค่ะแล้วมีไม้เอกขึ้นมาคำนี้อ่านว่าห่วงยาง วอแหวนมีวอแหวนสองตัวงงจังเลยอ่าไม่ต้องงงค่ะวอแหวนสระอัว วออัว วัว จากภาพเป็นท่าอะไรคะคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ยชกมวยใช่ไหมคะสะกดคำนี้ค่ะมอ อัว ยอมวยอ่าสระอัวเจอกับตัวสะกดอีกแล้วไม้หันอากาศก็เลยหายไป สะกดอีกครั้งค่ะมออัว ยอมวย จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเรียนสระอัวในวันนี้นะคะ สรุปสระอัวมีวิธีการเขียนก็คือเขียนไม้หันอากาศข้างบนก่อนที่อยู่บนพยัญชนะต้นม้วนหัวโค้งขึ้นไปเสร็จแล้วเขียนตัววอแหวน อ่าเรียบร้อยสระอัวเมื่อเจอตัวสะกด อะไรหายไปคะไม้หันอากาศหายไปเด็กๆจำไว้ให้ดีเลยนะคะว่าสระอัวเมื่อเจอกับตัวสะกดแล้วไม้หันอากาศจะหนีหายไป คุณครูฟ้าสอนวิชาภาษาไทยสระอัวในวันนี้ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ